โอ้โห พี่ฟองกับคุณนุ่น
จ้า
วันนี้พี่ฟองเนี่ยตอนเช้ากับตอนกลางวันเราไปจัดหนักมา2มื้อแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ฟองยังจะพาแตงโมกับนุ่นมาจัดหนักอีกแล้วคะ
โอ้โห จะไหวแล้วคะพี่มันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะที่กินไปเมื่อ่กี้
โอ้ ใช แบบใหญ่มากใหญ่โตอลังการมากเลยค่ะพี่ฟอง
มันไม่ใช่ภัตตาคารค่ะ
เป็นที่ไหนเอ่ย
อ้าว
ที่นี่เหรอคะที่นี่เนี่ยเป็นร้านขายของหวานไอติมพม่าแล้วก็เบเกอรี่พม่าค่ะ
โอ้โห นุ่นทำไมไอศครีมแล้วก็เบเกอรี่ใช่ถึงได้ร้านใหญ่โตขนาดนี้แสดงว่า
จริง ทำไมมันใหญ่โตแบบนี้อ่ะ โอ้โห
ของเขาเนี่ยขายดีมากๆเลย
คือเขาชื่อดังมาเนี่ย
ค่ะ
30กว่าปีหลายหลายสิบปีมากแล้วอะ
มีชื่อร้านไหมคะ
ช่วยประสุน
โอ้โหพี่ฟองค่ะเข้ามาก็สะดุดตาเลยกับเค้กแต่งงาน5ชั้น
ค่ะ ใช่ค่ะที่ร้านเนี้ยนะคะเขารับ รับทำเค้กแต่งงานวันเกิด
นะคะ
อ๋อ
มีเค้กแต่งงานเค้กวันเกิดก็เหมือนเบเกอรี่ที่บ้านเราเลย
วันเกิด ทุกอย่างเลยอะ
ค่ะแอบกระซิบถามนิดนึงร้านนี้เนี่ยเขาแพงไหมคะ
เนาะ ราคาเป็นไงคะ
ราคาเหรอคะไม่แพง
ไม่แพงด้วย
อ๋อไม่แพงด้วยแล้ว
ค่ะ reasonable price ค่ะ
หรอ
แต่ดูแล้วเนี่ยหรูหรามากเลยนะคะนุ่น
โอเค งั้นเดี๋ยวเราอยากดู
เบเกอรี่
ขนมพื้นเมืองพม่าดีกว่า
เบเกอรี่พื้นเมืองพม่า
ว่าเป็นยังไงมีไหมคะคุณฟอง
ช่วยนเอียช่วยจีซันเวนแมกกินนะคะทำจากข้าวแล้วก็มีอันนี้คือป๊อปปี้ฝิ่นข้างบนที่
มีเลยนะคะ
ฝิ่น
แต่ที่เป็นข้างบนเล็กๆ
ฟินเลยเหรอคะ
ที่นี่ไม่ผิดกฎหมายเหรอคะ
เนี่ยใช่ ผิดกฎหมายค่ะแต่นี่มันเป็นของกินขนมที่ใส่นิดๆหน่อยๆข้างบน
อ๋อก็คือสามารถที่จะเอาฝิ่นแบบ
เพิ่มรสชาติ มาบริโภคได้แต่ว่าเราบริโภคแบบเป็นเรียกว่าเป็นใน
ในปริมาณที่น้อย
เล็กน้อยค่ะนิดหนึ่ง
ปริมาณที่ว่ามาทาน
ๆค่ะ
โอเค
ร้านนี้ทำหลายอย่างมากเลยอะค่ะทั้งมะม่วงกวนแล้วก็เขามีหลายอย่างมากค่ะถ้าบางที
ค่ะ
เนี่ยค่ะนี่เขาจะตั้งชื่อ
นี่คุณนุ่น
ช่วยประซูน mango flake
เขามีให้ชิมด้วย
ที่ดิฉันรอคอย
ดีใจตรงนี้แหละ
ในเส้นที่ระยะหลัง
ขอชิมหน่อย นี่ค่ะมะม่วงกวนของเขาจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะน่ารักกำลัง
ใช
เพราะว่าเขาปลูกมะม่วงเองด้วยแล้วก็เขาขายมะม่วงมะม่วงที่ชื่อดังของพม่าค่ะแล้วพอ
ดีเลย
มะม่วงพอเขาขายเป็นลูกๆเสร็จแล้วที่บางทีเขาก็เอามาทำเป็นเฟรกอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
่ อร่อยค่ะอร่อย
คือว่า คุณผู้ชมค่ะ รสชาติเนี่ย
ไม่
ไม่
ไม่บอกรสชาติด้วย
เหมือนมะม่วงกวนบ้านเราเท่าที่ควรจะออกแนวเหมือนมะม่วงกวนผสมแบบ
เหรอคะ
แอปเปิลหรือพีชคือรสชาติ modern มากค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นมะม่วงกวนที่รสชาติ modern ว่าแล้วก็อีกสักคำได้ไหมคะ อร่อยมากจริงๆอ่ะมะม่วงกวน
พูดดีกว่า
นี่
ครู่นี้สนใจที่จะอันนี้เลยอยากรู้พี่ฟอง
ขอดูได้ไหมคะพี่ฟอง
มันคืออะไรคะ
ให้เขาหยิบมาให้ดูได้ไหมคะ
พุดดิ้ง with cream sauce เขามีให้ชิมไหมคะพี่ฟองถามเขา
อันนี้เขาขายแล้วอะค่ะ
เขาขายแล้วเหรอคะ
ค่ะจะซื้อใช่ไหม
พี่ฟองใช้เส้นหน่อยสิคะใช้เส้นหน่อยนี่ค่ะก็คือ
จะเราซื้อกลับบ้านนะคะ
พุดดิ้ง with cream sauce
พุดดิ้งอะไรแซมค่ะใช่ค่ะ
มัน
ก็คือแปลมาจากภาษาไทยเลยอะพุดดิ้ง
น่า คล้ายๆพวกชีสอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
พุดดิ้งแล้วก็ใส่ข้างบนครีมอะค่ะครีมซอส
อ๋อ
ใส่ครีมซอสเป็นสินค้าขายดีของที่นี่หรือเปล่าคะ
มีค่ะขายดีทุกอย่างเลยอะค่ะร้าน
แล้วอันนี้มันคืออะไรนุ่นสงสัยมากว่าเป็นน้ำเนี่ยค่ะ
ชีสค่ะ
เป็นครีมซอสชีส
อ๋อเป็น อ๋อ
ในตู้นั้นคืออะไรคะ
นี่คือนมจากนมของชูเปซุนนะคะก็คือ High Quality ทำมาจากนมของฟาร์มตัวเองเลยอะค่ะ
อ๋อ
ที่นี่มีทุกอย่างเลยนอกเหนือจากเบเกอรี่ผลิตเองแล้วเนี่ยนมก็ยังแบบรีดเอง
อ๋อ เองเลยนะคะ ค่ะมีนมด้วย
พี่ฟองใสคะดูมานะเห็นแล้วเนี่ยแต่เราไม่ได้ชิมมันจะผิดคอนเซปต์นะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามีที่ชิมนะคะอยู่ตรงนู้นนะคะจะเป็นร้านที่เขา
ไม่ไหวละ อ๋อ
จะเป็นโซนนั่งทานใช่ไหมคะ
เราซื้อตรงนี้นั่งใช่ค่ะไป
อ๋
อ๋อก็คือซื้อตรง
ทานตรงนู้น
อ
นี้แล้วก็ไปนั่งทานตรงนู้นได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยก็ยังชั่วหน่อยรอดเรานึกว่าจะมีแต่แบบว่าให้เดินซื้อกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ
นะคะ ให้ดูอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะอย่าช้าอยู่ใยค่ะเราข้ามไปฝั่งกันโน้นเพื่อไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ค่ะไปเลยค่ะไปเลย
ไปเลยค่ะ
แน
โอ้โหพี่ฟองใสกับนุ่น
โอ้
เราสั่งไปแป๊บเดียวก็ทุกอย่างมาปรากฏอยู่บนโต๊ะ
อย่างกระเสกมาเลยอ่ะ
เหมือนกับมีเวทมนต์เสกเลยนะคะพี่ฟองใสคะอยากจะให้บอกแต่ละเมนูเลยค่ะว่ามีชื่ออะไรบ้าง
ค่ะนี่ที่ฟงใสสั่งไปตะเกียนะคะอันนี้ชื่อโดมิโน
โดมิโน
โดมิโน
ค่ะโดมิโน
ค่ะ
โดมิโนนั่นเอง
มีผลไม้มี
เป็นผลไม้กับไอศครีม
ใช่ค่ะ
โอ้ย
นะคะแล้วอันนี้
แล้วก็ชื่อดังของร้านเนี้ยนะคะกินมา
น่าทำหน้าตาน่าทาน
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะดูหุ่นก็รู้ว่าไม่รู้
เฮ้ย
ใครมาต้องสั่งมีชื่อว่าอะไรคะ
ค่ะ คืออะไรคะ
ฟารูดา
ฟารูดาชื่อเพราะดีนะ
ฟารูดา
ฟา
คะ
อ๋อ
รูดา
ฟารูดานะคะ
แล้วก็ เมนูนี้
ฟารูดาเนี่ยค่ะข้างในเนี่ยก็จะมีพวกอะไรนะเหมือนนี่ดูอะไร
เหมือนคล้ายๆลอด
เหมือนสลิม
สาโคสลีมแต่มีไอติมแล้วก็มีที่เนยอะไรใส่ด้วย
ช่องสลิม อ๋อ
ใส่ข้าง
อ๋อ
อร่อยเดี๋ยวลอง
บน
ค่ะ
ชิมดูอดใจ
ต้องลอง
อุ้ยเดี๋ยว
นิด
ชิม
ต้องลอง
เดียวอดใจนิดเดียว
โอ้ไม่ไหวแล้วจะละลายหมดแล้วนี่
ชิม
อันนี้
นะ
คือ
คือคูฟรีค่ะ
คูฟี
คูฟรีช็อกโกแลตนี่คูฟรีนม
คูฟีช็อกโกแลต
ก็คือ
คูฟีนมก็คือไอศครีม
ไอศครีมที่ทำเป็นแบบกรวย
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
เนาะแล้ว
ค่ะ
แล้ว
อันนี้
อันนี้
ก็
เยลลี่ไอศครีม
เยลลี่ไอศครีม
เยลลี่
ค่ะ
ก็เหมือนที่บ้านเรานั่นแหละ
แล้วทีนี้อันนี้เลย
ใช่
อันนี้หน้าตา
หน้าตาดีมากๆ
นี่
ดีม
เลย
น่ารักมาก
าก
ตรงนี้คืออะไรอะคะพี่ฟองนี่นี่
นะคะนี่คือ นี้นะคะก็เนี่ยค่ะก็คือไอติมกับคัสตาร์ดเค้กใช่
เป็นเหมือนคัสตาร์ดเค้กหรือเปล่า
อ
ค่ะ
อุ้ย
ืม
แล้วก็ตรงเนี้ยจะใส่
เรา
เป็นฟรุตสลัด
พวกมา
อ๋อเป็น fruit salad นะคะ
นะคะ
ด้วย
แล้วเป็นไอศครีมของเขา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาจะมาเริ่มชิมอะไรก่อนดีเอ่ยตรงนี้
ขออนุญาต
ชิมนี้ก่อนไหม
เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนที่เราจะมาชิมกันเนี่ยถ้าคุณผู้ชมที่หนุ่ยเอ๊ะเราตรงนี้มาไกลไหมคะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย
อุปกรณ์
ไม่ไกลมากค่ะตรงนี้นะคะก็คืออยู่ที่ดอปงอะค่ะเชยประซุนถ้าเกิดว่าใครชาวต่างชาติหรือชาวพม่านะนั่งแท็กซี่บอกว่าเชยประซุนเนี่ยเจ้าแท็กซี่เนี่ยคนขับแท็กซี่
ค่ะ พามาถูกอย่างแน่นอน
รู้แน่นอน
อ๋อ
นะคะชุยปะ
เลยอะค่ะ
รู้หมด
ซุน
เชยประซุนดอปงอะค่ะ
นะคะ ตรงนี้
เชยประซุนดอ
อ๋อ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ปง ค่ะเขาเปิดตั้งแต่เช้ายันถึง3 ทุ่มเลยอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็คือจะมีตอนเช้าก็บอกว่าจะมีโซน
แต่ว่าที่
กาแฟ
ของกาแฟเป็น
โอ
ใช
กาแฟสด่ด้วย
่
เป็นกาแฟสดตรงนู้นนะคะ
ใช่ค่ะร้านกาแฟด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมไอศครีมโดมิโน
ตรงนี้เลยฉันกินนี่เลยก่อนเป็นเนื้อ
สตรอเบอรี่ป่ะคะ
ไอศครีมเนี่ยค่ะไอศครีมเขาแบบ
อืม
นมแท้ๆเลยค่ะหวาน
อันนี้โดนมากเลยนะคะ
หอม กำลังดีมากเลยแล้วก็เดี๋ยวจะขอชิมตรงที่เป็นเยลลี่นะคะ
ค่ะ
ใส่มะม่วงใส่เยลลี่แล้วก็มีไอศครีมนม
อุ้ย ชิมอีก
นะคะ
ค่ะแล้วก็มี
พร้อมกับด้านในก็จะมีนมด้วย
ค่ะ pineapple ข้างในด้วย
อืมอันนี้อร่อยมากจริงเลยอ่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
โอ้
ชื่นใจมากเลยค่ะพี่มองใสกับนุ่น
ค่ะ
ที่วันนี้ได้มีโอกาสนะมาทานเบเกอรี่แล้วก็ไอศครีมอร่อยๆถึงที่พม่าแห่งนี้วันนี้นะแตงโมต้องขอขอบคุณค่ะพี่ปองใสนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ฟอง
ที่พาพวกเราค่ะได้มีโอกาสมาเจอของอร่อยของเด่นของดังที่เมืองพม่าแห่งนี้ค่ะ
สุดยอดจริง
และต้องขอขอบคุณนะสำหรับแขกรับเชิญสาวสวยของเราก็คือ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
คุณนุ่นวิริยาดำรงศรีนั่นเองค่ะ
ยินดีมากมากๆเลยค่ะเพราะว่าแหมรายการนี้เนี่ยแบบรายการนี้เขาสุดยอดจริงๆเห็นมาหลายครั้งแล้วก็อยากมา
นะคะ อยากจะมานะใครๆก็อยากมารายการนี้ เพราะว่ามาแล้วได้ชิมหมดชามอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้แตงโมนะคะพี่ฟองใสและนุ่นต้องลาไปก่อนแต่ในเทปต่อๆไปนะคะรายการชิมหมดชามจะพาคุณผู้ชมไปเสาะแสวงหาอาหารอร่อยที่ไหนต้องติดตามรายการของเราทุกๆเทปเลยนะคะตอนนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มิงกะลาบา
มิงกะลาบาค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ รายการชิมหมดชาม ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ชิมหมดชาม ชิมหมดชาม ชิมหมดชามชิมหมดชาม ชิมหมดชาม ชิมหมดชาม ชิมหมดชามชิมหมดชาม